ถ้าชอบก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามช่องของมิ้นจัง และติ๊กไปที่กระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
พลอยนั่งดูซีรีส์เกาหลีในช่วงวันหยุดอยู่บ้านจนดึก ในช่วงวันหยุดก่อนที่เธอจะเริ่มรู้สึกหิวขึ้นมากลางดึก แล้วก็บังเอิญในตอนนั้นเอง ได้มีเสียงดังป้องแป้งป้องแป้งบางอย่างดังขึ้นจากภายนอกบ้าน พลอยก็เลยเดินออกไปดูที่หน้าต่าง ปรากฏว่ามันเป็นรถซาเล้งขายอะไรบางอย่างที่มีคุณยายคนหนึ่งเป็นคนมาขาย แต่คุณยายคนนั้นก็มาพร้อมกับบรรยากาศที่มืดมาก และหมอกก็ลงเยอะมากเลยทีเดียว พลอยเธอก็เลยเดินออกจากบ้านไปดูว่าคุณยายนั้นขายอะไร
คุณยายคะคุณยาย คุณยายขายอะไรคะนั่น
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้า กินไหมจ้าแม่หนู
กินค่ะกินค่ะ กำลังหิวอยู่พอดีเลย
คุณยายจอดรถซาเล้งขายก๋วยเตี๋ยวก่อนที่จะถามพลอยว่า
เอาเส้นอะไรดีล่ะจ๊ะแม่หนู ยายมีเส้นหมี่เหลือง หมี่ขาว เส้นเล็กก็มีนะจ๊ะ
งั้นหนูเอาเป็นเส้นเล็กก็แล้วกันค่ะ แต่ว่าเอาพิเศษเลยนะคะ ตอนนี้หนูหิวมากๆเลยค่ะ
ได้จ้า รอแป๊บนะจ๊ะ คุณยายก็ทำการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ใส่ลูกชิ้นลงไป ใส่ไก่ลงไป ก่อนที่จะปรุงก๋วยเตี๋ยวนิดหน่อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พลอยก็ยืนรอก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของเธอ ก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างในป่าข้างทางเหมือนตัวอะไรสักอย่าง พลอยจึงจับจ้องมองไปยังป่าที่สิ่งนั้นว่ามันคืออะไรกันนะตั้งนาน แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่น่าแปลกที่พอพลอยหันกลับมาดูคุณยายที่ขายก๋วยเตี๋ยว ก็ปรากฏว่าคุณยายได้หายไปแล้ว ทิ้งเอาไว้เพียงถ้วยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบนโต๊ะ กับโน้ตแผ่นเล็กๆที่วางอยู่ใต้ถ้วยก๋วยเตี๋ยวแผ่นหนึ่งเอาไว้ พลอยจึงได้อ่านว่าโน้ตนั้นมันคืออะไร กฏในการกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระป๊อกๆ กฎข้อที่1 เมื่อสั่งแล้วจะยกเลิกไม่ได้เด็ดขาด เพราะมันเป็นของคุณแล้ว กฎข้อที่2 ก่อนกินจะมีไก่พูดได้เดินมาหาคุณ อย่าตกใจเป็นอันขาด และตอบคำถามมันไปให้ดี อย่าทำให้มันรู้สึกหงุดหงิดเป็นอันขาด กฎข้อที่3 เมื่อเจ้าไก่ไปแล้วให้เริ่มกินก๋วยเตี๋ยวในถ้วยได้ทันที แต่ว่านะ ต้องปรุงใส่พริก3ช้อนโต๊ะเท่านั้น ไม่อย่างนั้น ถ้าคุณกินมันคุณจะต้องตายถ้าคุณไม่ปรุงมัน กฎข้อที่4 เมื่อกินเสร็จแล้วให้คุณตบมือแล้วร้องเรียกอุมป้า จนกว่าอุมป้ามันจะปรากฏตัวออกมาหาคุณ เมื่ออุมป้ามันออกมาแล้วก็ให้คุณเอาเงินค่าก๋วยเตี๋ยวยื่นให้มันซะ แล้วมันจะปล่อยตัวคุณยายออกมา เพียงคุณทำตามกฎ4ข้อง่ายๆนี้ให้ครบถ้วน คุณก็จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของคุณได้อย่างสบายใจและปลอดภัย อย่าได้คิดหนีเชียวนะคะ ไม่เช่นนั้นอุมป้ามันจะโกรธและตามไปหักคอคุณถึงในบ้านเลยทีเดียว เมื่อพลอยอ่านกฎจบก็ได้แต่คิดสงสัยว่านี่มันคือกฎอะไรกันนะ
ว่าแต่ว่าอุมป้าเนี่ยมันคือตัวอะไรกันหรอ ทำไมมันถึงดูน่ากลัวจังเลยล่ะ
พลอยพูดก่อนที่เธอจะไปยังถ้วยก๋วยเตี๋ยวและคิดที่จะกินมัน แต่ก็คงต้องรอเจ้าไก่พูดได้ให้โผล่มาก่อนละมั้งถึงจะกินมันได้ พลอยจึงรออยู่สักพักใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ
ไหนล่ะ ไก่พูดได้ ไม่เห็นจะมีโผล่หัวมาเลยสักตัวเนี่ย รออยู่ตั้งนานแล้วนะ
พลอยบ่นแต่ก็ยังคงรอไก่พูดได้ต่อไป เธอได้แต่รอรอรอแต่ก็ไม่มีไก่โผล่มาเลยสักตัว จนเวลาผ่านไปเกือบ30นาทีได้
นี่ก๋วยเตี๋ยวของฉันอืดหมดแล้วนะโผล่มาสักทีสิคุณไก่ ฉันหิวมากแล้วนะ
พลอยร้องออกไปด้วยความโกรธ แล้วในตอนนั้นเองก็มีคุณไก่พูดได้โผล่ออกมาจากป่า ก่อนที่มันจะเดินมาหาพลอยแล้วพูดกับเธอว่า
โทษทีนะที่ให้รอนาน พอดีก่อนมาที่นี่ ฉันไปกินอึ่งไข่มาก็เลยขี้แตกพรูดปราดไปหน่อยนะจ้า
เอ้ย ไก่พูดได้จริงๆด้วย แปลกจังเลย
ก็พูดได้นะสิ ไก่ที่ไหนก็พูดได้กันทั้งนั้นแหละจ้ะยัยโง่
หนูว่าไม่จริงมั้ง ว่าแต่คุณไม่มีอะไรที่จะถามหนูเหรอคะ
มีสิ
อะไรเหรอคะ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
เมื่อพลอยได้ยินคำถามนั้นก็ถึงกับงงไปเลย เหมือนกับว่าเธอควรจะตอบอะไรดีนะ ระหว่างไก่กับไข่งั้นเหรอ อะไรมันเกิดก่อนกันล่ะเนี่ย พลอยเธอได้คิดอยู่สักพักก่อนที่เธอจะตัดสินใจตอบคำถามนั้นไป
ฉันคิดว่าไก่นะ เพราะถ้าไข่ไม่มีแม่ไก่กก มันก็จะฟักออกมาไม่ได้ไงล่ะจริงไหม
ก็อาจจะจริงมั้ง ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นละ ไปละ มาถามแค่นี้แหละ คนยิ่งยุ่งยุ่งอยู่
แล้วเจ้าไก่พูดได้ตัวนั้นก็ได้จากไปทิ้งเอาไว้แต่พลอยที่ได้แต่ยืนงงว่านี่มันเรื่องบ้าเรื่องบออะไรกันเนี่ย พลอยไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยการปรุงใส่พริกลงไป3ช้อน 1 2 3 ซึ่งมันก็เผ็ดมาก โดยปกติแล้วพลอยเป็นคนที่กินแค่เพียงพริกช้อนเดียว เธอก็เผ็ดจะแย่อยู่แล้ว แต่นี่ให้เธอกินใส่พริกตั้ง3ช้อนแน่ แต่พลอยเธอก็พยายามฝืนกินมันจนหมดด้วยความเผ็ด แน่นอนว่าเมื่อเธอกินเสร็จพลอยก็ทำตามกฎข้อที่ 4 ในทันที โดยการตบมือเสียงดัง และร้องเรียกตัวอะไรก็ไม่รู้
อุมป้า อุมป้า
สักพักก็มีสัตว์ตัวใหญ่หน้าตาแปลกๆออกมา เพื่อที่จะเก็บเงินค่าก๋วยเตี๋ยวกับพลอย
อุมป้า มันคือเจ้านี่เองหรอกเหรอ
อุ้มป้า
มันร้องเสียงดังก่อนที่จะหายตัวไปเมื่อได้รับเงินค่าก๋วยเตี๋ยวจากพลอยแล้ว หลังจากนั้นคุณยายขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมา
ขอบคุณนะแม่หนูที่ช่วยยายไว้ เจ้าพวกนั้นมันชอบเล่นพิเรนจริงๆเลย
คุณยายขอบคุณพลอยยกใหญ่ แต่เธอก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจนักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้มันคือเรื่องอะไรกัน พลอยยืนครุ่นคิดอยู่สักพักก่อนที่เธอจะพบว่ารถขายก๋วยเตี๋ยวและคุณยายนั้นได้หายไปแล้ว หายไปราวกับสายลมเลยล่ะค่ะ
อ้าว หายไปไวจัง หรือว่านี่เราจะเจอผีหลอกกันนะเนี่ย
พลอยคิดในใจก่อนที่เธอจะตัดสินใจรีบเดินกลับเข้าบ้านของเธอไปด้วยความงงงวยและสับสนกับเหตุการณ์พิลึกพิลึกที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ทันที พลางคิดในใจต่ออีกว่า ทีหลังนะ จะไม่ลงมากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆหลังเที่ยงคืนอีกแล้วคอยดูนะ